นะพี่น้องวันนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมาเบิ่งรกแมว แล้วผมก็จะ เอา ขี้มิ้นผงหรือขมิ้นผงนี่พี่น้องนะ เอาใส่เพื่อจะ เอาไปตากแดด <coughs> ให้ได้เก้าแดดเด้อพี่น้องเด้อจังขังเด้อพี่น้องเด้อ นี่ บ่ถนัดข้างซ้ายพี่น้อง เดี๋ยว ซอยได้ไหมสามัคคีเนี่ย ผมยึกซอยผัวหน่อยติ ค่อยๆ เนี่ยคือสามัคคี เดี๋ยว เอ้ยติด เนี่ย เฝ้าโดนเติบหลายชั่วโมงพี่น้องเอ้ยออกว่าเบิดอยู่ ตอนนี้ก็ได้4โตละ จังใดผมก็สิรุ่นเด้อพี่น้องเด้อบ่อยากให้ได้5โตเด้อ อยากให้ได้ข้าม5โตไปเด้อ6โตเฮ้ยอย่าดึงเด้อเฮ้ย
ไม่ขาด
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวอย่าไปเดี๋ยวขาด อยากได้จัก6ให้รุดจาก5ไปนะพี่น้อง รุดจาก5ไป ความเสียโบราณในตำราพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ข้อได้4โตละ เข้าเข้าไปก็สิทำการตากแดดรอแดดออกละ เข้าไป เป็นขี้มิ้นผงเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ก็ซื้อมาพี่น้อง <coughs> คลุกเข้าไป มองใดบ่ถือเฮาก็เทลงไป ใส่หลายๆ จังบ่เน่า อันนี้คือ เพื่อเก็บรักษารกแมวไว้โดนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เพิ่มมันเป็นอิหยังล่ะเอิ้น เขาสิเอิ้นอิหยังดีล่ะ เพราะคนสมัยโบราณมันก็เฮ็ดแนวนั้นล่ะพี่น้อง แต่บางคนบ่มีก็ ตากแดดได้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่คันเราเอาใส่แนวนี้ ก็สิเพิ่ม การเก็บรักษาเพื่อจะยืดอายุของรกแมวให้ อยู่กับเราได้โดน แล้วก็สิเป็นสิริมงคลแล้วก็สิมีกลิ่นหอม แล้วก็ขาดบ่ได้เนาะตากแดดแล้วแห้งเก้าแดด เราก็หา เปลวทองมาติด หรือแปะเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ไปเหลี่ยมอัดกรอบ หรือก่อนเราสิเหลี่ยมอัดกรอบเราก็ไปปลุกเสกนำอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ นำอาจารย์ อาจารย์ต่างๆ แล้วแต่เฮาสิไปปลุกเสกหม่องใด แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็จักหน่อยพุ้นน่ะยังสิตากแดด นี่คลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อยพี่น้อง เพื่อจะเก็บรักษาบ่ให้ย่อยสลาย หรือเพื่อจะคงความ เกิดอิหยังอะ แบบว่าเปื่อยเร็วนะ เปื่อยเร็ว ถ้าอันนี้ก็คือเพิ่มบ่ให้เปื่อยเร็ว แล้วก็สิเก็บรักษาไว้โดน เพิ่มยืดอายุได้โดนกว่าเก่าของรกแมวพี่น้องเด้อ นี่ ขอบคุณการติดตามรับชมจนจบครับพี่น้อง สำหรับรกแมวคลุกขมิ้น เพื่อเก็บรักษาการยืดอายุของรกแมวไว้โดนครับพี่น้อง เพื่อจะอยู่นำเฮาได้โดนครับผม แล้วก็มีกลิ่นหอม เป็นสิริมงคลครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ